กระต่ายพรรณนิภาและทอลเกียรติศักดิ์คู่จิ้นคู่ใหม่ที่แฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริง ตั้งแต่เลิกรากับครูไพบูลย์แสงเดือนไปก็ครองโสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญยิ่งโสดยิ่งสวยครับสำหรับสาวกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งล่าสุดเธอกำลังตกเป็นกระแสอยู่ครับ เมื่อแฟนๆได้จับให้กระต่ายพรรณนิภานั้นไปเป็นคู่จิ้นกับนักร้องรุ่นพี่ร่วมวง อย่างโทนี่หรือทอลเกียรติศักดิ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งคู่กำลังมีผลงานร้องเพลงคู่กันอยู่ด้วยนะครับ และทั้งคู่มักจะออกมาไลฟ์โชว์โมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักชวนจิ้นให้แฟนๆเขินกันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทำคลิปน่ารักน่ารักออกมา หรือว่าตอนไลฟ์เนี่ยมีการเล่นเกมมองตาให้เราเขินกันด้วยนะครับ มีโมเมนต์ให้เรียกว่าป้าป๋าหรือว่าเป็นการร้องเพลงและแสดงท่าทางน่ารักน่ารักออกมา และทอลเกียรติศักดิ์ยังร้องเพลงรักมือสองให้กับกระต่าย ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องให้กับสาวที่มีอดีตนั่นเอง และยังมีอีกหลายโมเมนต์ครับที่ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปเนี่ยบางคนถึงก็บอกว่าเขินตาม บางคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นตาฮักแท้ๆ บางคนก็เชียร์มากครับจากคู่จิ้นให้เป็นคู่จริงสักที ในขณะที่มีชาวเน็ตบางคนครับเข้ามาแซวทอลเกียรติศักดิ์ว่า เอ๊ะมองมองไปเนี่ยทอนก็เหมือนใครบางคนเหมือนกันนะ จนทอนต้องออกมาแอบขู่เบาๆว่าพูดดีๆว่าเหมือนใคร เรียกว่าคู่ของกระต่ายพรรณนิภากับทอนเกียรติศักดิ์ถือเป็นคู่จิ้นที่มาแรงอีกคู่หนึ่งไม่แพ้คู่ของแน็กชาลีกับจีกามินเลยทีเดียว มีใครขึ้นเรือทอนกระต่ายแล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ